ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำซาซิมิกันนะคะ
อันนี้คืออะไรพยาธิเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เออแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันสดมันจะแบบมีความระยิบระยับอ่ะ
ดึบดับดึบดับนะ
อุ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
นี่นี่นี่ก็เป็น
เฮ้ยแล้วตอนที่แบบตกมาสดมากสดแบบ
มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะ มาเที่ยว pattaya นะ วันนี้โมมากับเดอะแก๊งเหมือนเดิมนะคะ จากคลิปที่โมเคยไปกับเพื่อนที่บางแสนคราวที่แล้วนะ วันนี้ก็มาอีก เดี๋ยววันนี้พาทุกคนนะไปตกหมึกนะ เฮ้ย เจ้า ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของโมนะที่มาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ รอ ตูมานี่เร็ว เข้ากล้องหน่อยสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี FC โมนะคะ
ขอเพลงวากได้ไหม
โหจังหวะนี้ไม่ต้องวาง
ก็รอบ4 โมงแล้วเราก็จะกลับประมาณ5 ทุ่มประมาณนี้ป่ะเออ เดี๋ยวไปตกหมึกกันนะคะ ตอนนี้โมก็อยู่บนเรือที่จะไปต่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้า
ก็คือเราต้องนั่งสปีดโบ๊ทเพื่อจะไปที่แพตกปลา
ก็เดี๋ยวรอเขาติดเครื่องแล้วเราก็จะบึ้นๆไปกันเลย นี่เลยกำลังวิ่งนะคะ รถกำลังไม่ใช่เรือกำลังวิ่งนะคะ
เรือค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แพกลางทะเลเลยจ้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้โมก็อยู่บน เขาเรียกว่าเป็นแพกลางน้ำเนาะ คนก็เยอะแยะแบบว่าคนก็จะมานั่งตกหมึกกันอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวโมกับเพื่อนก็จะเดี๋ยวไปนั่งตกหมึกกันนะคะ จะอยู่แบบตรงฝั่งริมๆเนาะ เมื่อกี้โมสั่งอาหารไปแล้วเยอะมากเลย แต่เดี๋ยวรอเขามาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการตกหมึกกันนะคะ ตอนนี้โมก็กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะคะ ก็คือ รอปลาหมึกติดเบ็ด ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอ่ะ ฉันนั่งตกหมึกอยู่ริมตลิ่ง <laughs> ก็คือรอไปนะคะ จนกว่าว่าหมึกมันจะมากินเหยื่อเรานะคะ ตัวไหนโชคดีก็คือจะได้มาเจอโมนะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอาหารที่โมสั่งมานะคะกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลา มีตำปลาร้ากุ้งสด มีไก่ ทอดน้ำปลาแล้วก็มีกุ้งเผา ตูกินให้ดูหน่อย
อ่ะกินยังไงถึงอร่อยอ่ะไก่ต้องกินยังไงถึงอร่อย ต้องทำอย่างนั้นเหรอคะ อื้อหือ
กุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะ น้ำจิ้ม กุ้งสดมาก คือสวยมาก ได้ยังเพื่อน โอ้โห เย้เพื่อนได้ปลาหมึกแล้วค่ะ <laughs> เดียให้เพื่อนถือหน่อย เย้แล้วเราก็ได้แล้วนะคะกับปลาหมึก สดๆเลยเดี๋ยวโมจะเอาไปแล่เนาะให้เขาแล่ให้ ดูน้องดูน้อง <laughs> กินไหมไป เดียไป
ตกมาครึ่งวันแล้วยังไม่ได้ทานเลย
<laughs> น่าสงสาร
ต้อง
ถ่ายกล้องธรรมดา
ตัวใสๆแป๊บนึงอุ้ยมัน
มัน
ถ่ายกล้องธรรมดา
บิดน้ำออก
นี่ตัวใสๆเลย
อยู่ดีก็ได้ใช้
เย้ไปกินกัน
โอ้ระวังไม่เกี่ยวนั่นจะโดนนะ
ไปเอาไปใส่ถังนี่ มันมากินปลา
ปลาอยู่ข้างในเหรอ ตัวใสๆเลยอะอยากกินนะว่ะ ตอนนี้โมก็
เดี๋ยวดิ
อยู่บนเรือใช่ไหมอยู่บนเรือตอนนี้เรากำลังจะไปออกล่าหมึกนะคะนี่อยู่บนเรือแล้วอยู่กับพี่แบงกี้ด้วยนะคะช่อง
ใช่ฮะ สวัสดีครับผมแบงกี้นะ
เย้วันนี้มาเจอตัวเป็นๆด้วย
เจอกันแล้ว ตัวเป็นๆโอ้โห
หนูฝากช่องได้ไหมมีนาว
ได้ครับช่องอะไรช่องมีน้ำ
ไม่ใช่มีนาวค่ะ
มีนาวอ๋อมีนาว
ค่ะ
ไปดูอยู่ชอบกินอะไรแบบปูไข่ดองปูไข่ดองอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมดูอยู่นะ จริงๆอ๋อผมได้เจอตัวเป็นๆแล้วเหมือนกันนะฮะ สุดยอดเลย
ตัวเป็นๆด้วยนะ
ไปตกหมึกด้วยกันครับ
ดีใจมากเพราะว่ามีคลิปล่าสุดที่พี่ไป
ไปไหน
หมึกสดด้วยอ่ะ
หมึกสดใช่
ซาซิมิใช่เนี่ยมาตามพี่เลย
เหรออันนั้นลงแค่ Facebook นะไม่ได้ลง YouTube นะนั่นแหละอ๋อ
นั่นแหละ
วันนี้เลยมาทำคลิปลง YouTube หน่อย
ใช่
นะ
มาตามรอยพี่เลยเนี่ยวันนี้
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
นี่นะคะก็กำลังตกหมึกกันอยู่นะคะ รอให้หมึกกินเบ็ดเนาะ แล้วก็ยืนยาวๆนะคะ ยาวไป ดูทุกคนแบบว่าใจจดใจจ่อกันมาก <laughs> แต่ละคันเยอะแล้วเยอะเยอะอีกนะคะ มันก็เหมือนกับแบบว่ามันก็ได้อรรถรสในการแบบว่ากินแล้วมันสนุกกว่าซื้อกินอ่ะเนาะ
ใช่
แบบเราสนุกด้วยได้บรรยากาศด้วย ถึงมันจะแบบว่ามีต้องอดทนอ่ะ
ได้ลุ้นอ่ะ
แต่เราก็ได้ลุ้นอ่ะเออยอด เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ผมเมาเรือแล้วผมไม่ได้เลย
หนูก็เมาเนี่ย
อีกแล้วดู ตัวใหญ่มากเลย โคตรน่ากินนะครับใสมาก สุดยอดมากนะครับ
ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวตัวที่สองใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปทำซาซิมิกันนะคะ
ได้แล้ว
เย้ อันนี้คือหนวดมันนะคะ เมื่อกี้น้องน้องดึงหนวดให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน นี่กินพร้อมกันด้วย หวานมากอ่ะ หวานอร่อยอร่อย เก่งมากเลยกินเป็นด้วยอ่ะ น้องน่ารักมากขอบคุณครับผม อร่อยหวานหวานหวาน ได้อีก
แล้ว
เย
ตัวที่สองของเราแล้วเว้ย
้ ตกเองเย้
เออ แล้วมันปล่อยหมึกสีดำ เต็มเสื้อโมเลยมันปล่อยหมึก
ดูสดจริงอะไรจริงแล้วมันจะมีความแบบระยิบระยับอะ ตรงเนี้ย โอ้ ทั้งหมดเราได้2ตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่แพกันนะคะ ที่เรานั่งกินอาหารกันนะคะ ก็จะนั่งเรือตรงนี้ไปเนาะนี่นะคะ ทุกคนก็ เอาหมึกมาให้พี่เขาแล่ให้นะคะ เป็นซาซิมิเนาะเป็นแบบสดๆเลย ดูตัวใสๆเลยทุกคน จานจ้า โอเคค่ะทุกคนก็เขาก็แล่แบบเป็นซาซิมิมาให้โมให้เพื่อนๆแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนว่า เป็นยังไงนะคะ นี่ซูมมาครับเพื่อน โฟกัสไหม จิ้มเขาให้โชยุมานะคะ แล้วก็มีวาซาบิด้วย จิ้มแบบ เป็นโชยุก่อนเนาะ ขอซูมๆหน่อย มา ชิม
รสชาติเป็นไงครับ
หวานมาก อร่อย
หวานไหม
หวาน
มันจะหนึบๆไหม
อร่อยอ่ะ จริงๆรสชาติจะเหมือนที่โมเคยกินร้านมันดีอ่ะเป๊ะๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยสดไงได้บรรยากาศได้ feel มาทุกคนเข้ามา
ใช้มือได้ไหม
หนวดอุ้ยดูหนวดมันยังดึบดับดึบดับอยู่เลย
อุ้ย อันนี้คืออะไรพยาธิเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เออแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันสดมันจะแบบมีความระยิบระยับอ่ะ
ดึบดับดึบดับเออ
อุ้ย
โอ้นี่เห็นไหม
เห็นไหม
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
นี่นี่นี่ก็เป็น
ไงดับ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 
เฮ้ยแล้วตอนที่แบบตกมาสดมากสดแบบจนตัวใสแบบ
ใช่สดมาก อ่ะเพื่อนชิม
เฮ้ยแล้วมันจะดูดมันดูดอะไรอ่ะ
แต้วกูจิ้มไปแล้วเร็วๆ
เอา
เร็ว
เฮ้ยไม่ต้องมันดูดอะไรอ๋อขอจิ้มอ่ะ
เอาหนึ่งสอง
ช
ชน
นเย
ชลบุรี
้
อ้ำ
อื ม
มันคือมากเลยอ่ะ
หวานไหม
หวาน
แต่ว่าตัวหวานกว่าหนวดนะ
เอาเหรอเมื่อกี้กินหนวดไป
ใช่
อ่ะขอชิมตัว
ขอตัวอีกทีนึงได้ไหม เหมือนตลกตลกแดกแล้วแถวบ้าน กินวาซาบิให้ดูหน่อยดี
เดียบอกว่าเดียก็อยากกินเหมือนกัน เดียกลืนน้ำลาย
เหลือให้ตากล้องกินบ้างนะ
จ้า
หวาน
อืม มันกรอบเลยเนาะ
น้ำทะเลที่ว่าเค็มก็สู้
ปลาหมึกที่หวานอันแสนอร่อยไม่ได้แล้วก็มีพวกผองเพื่อน
ของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนผองป่ะ
ตอนแรกอยากจะบอกว่าเชียบจะแบบแปลก
ใช่ไหม
ต้มอ่ะจะบอกทุกคนยังไงดีมันจะหวานหวานหวานเลยไม่มีความคาวอะไรเลยนะ
ไม่เข้า
แต้วมาใกล้กว่านี้
มันเป็นกระดึกกระดึบไหม
อยากลองจิ้มวาซาบิได้ปะ มันกินยังไงอ่ะมันจิ้มไง
คิดว่าทริปนี้คิดว่าทริปนี้คุ้มไหม เนาะ
ขี้เล็บเพื่อนจะติดไหมอ่ะ
คลิปนี้ต้องขอบคุณเดียนะคะเพราะว่าเดียตกเป็นอยู่คนเดียวนะ
กิน
ก็คือแบบ
แล้วก็ตกได้ขวดขวดเลยนะ
เอ็มแล้ว
M150
วาซาบิใช่ไหม
อุ้ยมันดิ้นน่ะ
ไม่มือกู
อ้าว
อร่อยเนาะรู้สึกว่าเหมือนกับแบบ เราได้ตกเองใช่ไหมแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบว่า
ภูมิใจ
ถึงมันจะแบบ นานอะเนาะ
วาซาบิแหกก็ฟืดขึ้น
อร่อยว่ะ
แต่วาซาบิก็อร่อยกินกับวาซาบิก็อร่อย
ขึ้น อยากเห็นกินมันเป็นยังไงถ้ากินกับวาซาบิ
มันสิแบบ
มันขึ้นหูดังเนาะ
มันแบบ
วาซาบิขึ้นมา
ว้าว
ว้าว you can get it done
อืม
ว้าว
โหนี่คือ
ว้าว
อูมามิ
อูมามิ
โอ้
แต่กินแล้วแบบว่าหยุดไม่ได้อะเนาะมันอร่อยกินแล้วแบบมันหยุดไม่ได้
เจ้าถือยาวเลยนะ
เอา
มันอร่อยจริง
บอกเลย ใครไม่ลองไม่รู้ รสชาติ
แต่ก็ไปกินที่ร้านก็ไม่อร่อยเท่านี้นะมันต้องมาตึกเอ้ยมาตึกมาตกเอง
โอ้ยดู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 มันดูมันดูดดูมันดูด
เฮ้ยแต่มันดิ้นนะชอบความมันดิ้นดักแดกดักแดก
แต่ว่า
ดอกแดก
ดักแดกดักแดก
ดอกแดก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 
ปลาหมึกก็ไม่ได้ดิ้นแล้ว
เดียเป็นไรอะ แต่จะเล่าเหตุการณ์ตอนที่ไปตก <laughs> คือโมอ่ะเมามากแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปตกอย่างเงี้ย แต่ว่าสองคนเนี้ย ไปบ่อยแล้วไงเนาะไปเกาะล้านไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะลงเรือบ่อยเขาก็เลยเกิดความเคยชินแต่ว่าโมอันเนี้ยเป็นครั้งแรกก็เลยแบบ ทั้งเมาทั้งอ้วกอะจะบอก แต่ไม่ได้ถ่ายมานะ
คิดว่าสนุกไหมประสบการณ์ชีวิตไหม
สนุกสนุก
มาอีกไหม
ให้ไปตกอะไม่มาแล้ว
แต่ถ้ามากิน
มากินกับเพื่อนอะมา
บอกเลยว่าอร่อย
ไม่ จะกินกันจนหมดเลยเหรอ ตากล้องคนที่สองก็อยาก
พอแล้วทางนั้น
แต่มันหวาน
แต่อร่อยนะ
ใช่
มากอะเพิ่งรู้ว่าปลาหมึกมันหวาน
อืม
หรือว่าความรักกับอีกันมันหวานเนาะ
เออ
มันต้องสดมาเต็มมา
500 เด้อค่าจ้างที่กูเว้า
บอก
ชอบจิ้มอะไรมากที่สุด
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดหรอ
ซีฟู้ดอร่อย
ฟู้ดอร่อย ดูซีฟู้ด
มันเหมือนมันมีกึด
ว้าว
มันเหมือนมันมีกึดกึดข้างในเนาะ ถ้าใครแบบว่ามีโอกาสมานะก็แบบมาชิลๆมาตกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็จะเป็นเหมือนแบบ ได้ประสบการณ์แล้วก็สนุกอะ
อืม อืม
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวกินเสร็จอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงฝั่งแล้วก็ขับรถกลับเนาะเพราะว่าตรงแพเขาปิดประมาณเที่ยงคืนเนาะก็เดี๋ยวลาเพื่อนๆจากตรงนี้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องโมด้วยนะกับช่องมีนาวนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีนาว